สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกับน้องแก้มนะครับ อันนี้คือคลิปแรกของเรานะ เดี๋ยวเราจะเล่นเกม Free Fire นะคะ ใครอยากให้เราเล่นเกม Roblox ก็บอกมาละกันนะ เราต้องรอก่อน เราอยู่ กัน ตา เอ่อเล่นอันนี้ ใกล้แล้วใกล้แล้วเราจะเลือกปืนกันแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เราเคยเล่นอยู่นะอุ๊ย ได้แบบนี้สบายใจแล้ว สบายใจสุด โอ้ตาย
พบศัตรูแล้ว
ทำไมตายอีก ทำไมตาย ทำไมไม่โดน ลงมาอู้ โอ้ ไอ้ตัวนี้วันนี้วันตายของเจ้า ใช่เด้อ เอามาจากไหนอะ โอ้รู้แล้ว นี่ เราก็ลงแรงๆหู เรากากทุกคนเขาแค่นี้แหละกาก โดนเขาไปเลย นั่น เลย ไม่ใช่ตรงนี้ อู้ ยิงอย่างอนาถ รู้จักไหมยิงอย่างอนาถ นั่นเห็นปะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะอ่ะ เห็นมันจากที่ไหน มันอยู่แถวนี้ปะ นั่นไง นั่นนั่นนั่น ไอตัวพีควันนี้มันตายของเจ้า ไอโซพีท วันนี้มันตายของเกไอโซพีท นั่น <laughs> นี่นี่ มานักใช่ไหม ชอบมานักใช่ไหม
ไปตรงนั้น
นี่ชอบมานักใช่ไหม มา มา โอ้
พบศัตรูแล้ว
โอ้มือใหม่นี่นะ มาดิ มานะโก
ไปไปไป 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 เก็บเงินไว้ อดทนไว้
นั่น
ตามมา
ยิงเรา
รับทราบ
มา มาดิมา
ตามมา
มานะก่อมานะก่อ ฝั่งนี้ ปะ โอเค โอเค Free Fire ก็จบไปเพียงเท่านี้กัน กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
สุนัขชนิดใดที่เหมาะกับ
นะ บ๊ายบาย